อะสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมากินขาแดงกันขั้วพัก,พกเซซีนมูนามามาเอฟซพี่น้องเอฟซอาสบายดีสวัสดีพี่น้องมากินข้าวต้งกันเ้อพัดพักนี่ก็ข้เจ้าครับข้าเจ้ามเนี่นะเปิดกินข้าวเจ้าอีกแล้วเพราะว่านั แต่คราวนี้แล้เจียบวันนี่ติ๊กข้าวเจ้าวว่ากันกีนขึ้นตามขึ้นจากมาเด้อพี่น้องเด้อแฉบแบเหมือนกันกินข้าวแรงมีแต่กินข้าวแรงหรอข้าวเช้ายังไม่ทันนี่ มีขวดเจ้าๆมนหนาวเขได้กับวเป็นยัางวีนหมูพี่น้องเยักกรตนจะคองนี่ด่ะพักกันพวกนจวนจะคองนยอันนี้นะก็ถนหนาจะอาอาไปถิ่นใช่๊กกันน่ะ ไปซื oh, mm ้อหมูสามชั้นมาขวาเนาะโ้ี่ก้นนะเจบไอขวานเนาะเจียวพักยังมาดงอีกปนน่าก็ขวาพักบกสมอึ ก็จะพักกิน,นเนาะกินมาหนึน่งบุตรงใจได้ใจพักได้หลายคนอนยานเมื่อเดินพปหนักต่อพักเป็นพวงเป็นพันยุกคนะตัวเนี้ไปเด็ก็ตักใจตักใจต่อ เท่ากับประกานี่ม <respuesta> ันกางเ้าวบาเป็นการเที่ยวนะใหาเราตุกันเคี้ยวกว่าการเคี้ยวแบบหนึ่งพนหนดตุกเค้วอ่อน อันน mm hmm. mm hmm. yes, yeah. uh, ี้มันเป็นบิบิซ้อของอเมริกาตัวการข้าวใหญ่ๆเนาะน้องซื้ออันของอเมริกาเป็นของอเมริกาโอ้แม่ของเอเชียตักก็เสียสาวตักยัางก็แก่ก้อิสิตักเอาผักเดือลายเอาชิ้นี่ยไหมอ๋อตักมันนอนาบ่ เอาตักห้ดกเดบิก่อนเอาเพดอต่อข้าบวนี่เพลิมาเดี๋ยวตามเดมพิกาเดยัมาพิเพเด้เอาตวตอมาิดเจล มันตูจงไจก่มาที่ก่เห็นจะไปอยู่ในสเไว้ปุเป็นบอนเขาเหมียนในนัะปมาก่เองนก็ปลูกด้กินอีกมันมันกด้ปกูกได้เอะกรกบะกาะไดน่อยไก่จะกินบะเด,ดนดองไก่จะกินได้เถอะ อย่เง,อองือกกเ,เนนะาาขาฮะพอละกินหน่อยจ้ะกินน้ำมะสกุลเป็นมะสกุลเป็นมะอันถั่วนั่นเป็นเนาะข้างใ้ปลูกเป็นแนวขัวเนาะฉันเนาะปีนี้ปลูกเป็นแนวขัวอับหนังเป็นดอกเลยเด้อผมอาจนึ่ง ไม่หน่ย่ยสิได้กินอยู่ได้เติอ๋อยู่แม่งยังได้ยังบ่ได้ปลูกเบิดมันปลูกได้ได้กินบ่เบิด,ดมันนั่นนะใช่ไหมปลูกมาเถอะหน่อยเถอะหน่อยออกไปนอกเป็นแบดเด็กกับไผ่ไม้คุกเป็นหนึ่งคัวส่วนกินฮอทบ้านย์ยางเปง <c oughs> ็นติ๊กติ๊กจัดอือหือยำนะอะ ดูนี่มันก็ดูรุ่งเช้านะ้ำมันในตลาดก็ไปกินปเป็นแมงข้ามันยลยเอาแต่ไปซื้อนะ้ำมันแนวแนวมันแพงอยู่แต่แบบมันเป็นระดับคนป่วยเนาะคนบาิวาน บกบได้ปลูกไรพ่น้องเ้ยเพราะว่ากิดแห่งได้ล่ะพิกชุบงั้ตู้เย็นกันหลายก็เลยบ่มีบนบ่ายสากบ่ได้หายเพื่อนไม่บนใจ่ันจะขึ้นสิมีเ่ยทู่บอกเราหรืเ่ยั้นื่อนบนอ่ะ มันไก่จะเหาะจะก่อนมืดเนี่เป็นเสด็จมันผุดร้อมืดเนี่ยมันในวันจันทร์วันจันทร์เน,นี่ยนะจุนรงค์ที่เนี ขมมา้าวพอลืมมั้งลืมมันก็นเศร้าที่กินนั้นขวัเสร็จนี่ก็เดินอ,อิ่มไม่กินลายข้านี่กินลายอยู่พ,พ่อพอได้กินเขาอ่าตัวคนมากเลยคนมาบวกกันเป็นเนี่ยบกยวกจะเอาไปตักอะโอเคอตักน้ำนะคนจนก็ไม่ที่ บืนขนดไปงานผู้เดียวแเป็นไปลุงหมอตูนเงียบคอยเมย์เขานัดชิบโมงว่ะตูนพ่อเขาเขานัดชิบโมงว่ะชิบโมงครึ่งเก็บเกือบกขามาก่อนเด้อเอากุญแจไปอาดน โยังฮอนมากี uh. ết, ่ ó, window, Juan, ột, này, ูรถอแม่เ็น้ออนกว่าละเดกแตงปังฮอนต้าวินโดลงแปดสบดได้มอนะเขดบอกวินโดลงมันก็ฮอนรถพดทางในนะงานดดันมันเชี่ยงานมันหอนเลยนะมันเกิดเปื่อยีอย่งนี้ แต่เคยบุหรือมันจะวตากแดดตากลมบุ่าบุตรปีบุตรชายบุ๋บมีบนจอดกระลากนะขันหนึ่งนะอยู่นอกซองหนึ่งมัแต่บุมีบนจอดเดี๋ยวมันกระลากก็ได้รับได้แต่คันเดียวหลุดกันนะ ติดนีประเทศบันนชาติหังเอาเปาเห็ดหรอ,เ,อเห็นลายเหมยเห็ดลายล่ะเห็ดเบียบาน้มันจ้ำชิบ้าปีเลนะ้ำชิบหาชั้นโลกปีเลยก็เป็นยาเห็ดลาย

แ่ะลูกเพิ่น่นเขาใหญ่แน่อะเ็น้อยเขาก็ใหญ่เนะไปการไปโรงเรียนเขาขับรถไปเองเขาเ <c oughs> นี่ยกระบุโอเวอร์ไทม์ dài dài nó, Mình cứ chạo cái ném vậy Mình bé một cái luôn ได้ต่งเนื้อเผืกเขามันคำนะ อีกสามหน่วยเพศเฉยเลยพี่น so going, go ้องก็ผิกกระดับสาวสิพาเามันไปดงหมอเพือื่นเนี่ยฟอยเมนต่างเมืองพ่อก็ไข่เราเลยเราไข่ละ มเป็นบา,านแล้วก็ไข้แล้วเราบเม่อยเป็นเบีย้ยเข็นยังแล้วก็บเมเอยสองปีแล้ที่เรเห็นเป็นเด็บเ็กขึ่น,นหาดูเจ้ากันมาก ุดเกตัวแใ่บขอยไหวเด้อข่อยไปการเดินข่อยไปจากพุกเจ้ายากตื่นมาทไปใสบนนันพ่นอ่ะข่อยไปอยากะไุดุกหนึ่งเขาข่อยแนบอกะม่อไปกับจองเงินไปได้อีก เขาตูนกินหัมวมเพืนตนมาตีหัวดิ <c oughs> แม่บอกอแม่ช่นเนาะชิลส์มแม่พอได้ซอยกันีนนนนเด่นปกติปะตอมโบแม่ตัคืออีนันนัดนไปซอยแม่เห็นละเดี๋ยวอยก,กนะยอนุนะตําดวจใช่ไหมอ้ย่อแม่เี่นเนาเลย เจอเหตุลำบากงานบ่นนอแดนไปซอยแม่ปรดตัวแล้วเขาจับทพื่แม่ทั้งลุกนี่เนี่คนเขาแม่หลักเขามาดูกปมีซิตรนิเบิร์รนตาขกฎไม้เขายาวแม่จับแม่ลูกก็ไปซอย,ยแม่เขาในแดน,นเอาแม่เข้ามาเขากีดูแม่เขาเพื่อองไร ันที่ปูอช่วยหมด้เนาะคือไปเขาเส็นใจไปอุ้งลูกใน,นเมือเนี่ยคนสุดท้ายจะจับจะคิดคุกอีกพอแม่จับส่งน้ำกันบ่นนหรืแบงล่าทำไระวังเด้อพอแม่เห็นยนามีปัญหาจุดน่อนๆไปได้คุกกว่า เขไป่อนที่คุณเขาเลี้ยงมุนน่น้อยิจไ,ได่่มันอุ่มอยูน่นะมีดุกหน่อยเข,ขาบุหรี่แขกเจ้าบุ้บรี่แขกไปบุบอ่อินันไปน่ยมันบดงบมันเลยบึคัมเปน็นีแหะมาเน่ยองเลย จอนจอนจอน,จอนเขาเา้าอดีตามงพงโพสีคุณไผ่มีเสียนหน้าพระเจ้าจอนเขาจอนเข,าขออ้าอ้ขอหยันมือดน้ำพัวใบไม่เป็นใบคนเราบนแหนบนนอนบนไหนี่น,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 นองเ้ย ได้ย like ่ายส้แสบบอแซบแสบแห้งบอถึกใจอยู่เกินเองก็ได้ครัวเองกินเองแสบเองนี่แหละเคนวะกุ้มตนเองเอ้ยเฮ้ย้ยเฮาบริจาคตัวเองเก็บบุคุมตนเองบบุไรเนาะพ่อแม่เป็น้องเนาะสู้เพื่อชีวิตกินเบด้วยนะครับช่องถวยคนเฮาเกิดมา ต้องหาอยู่หายกินเหมือนนกเงินนูแหละขับมาก็จะบินเข้าเพื่อนเข้าห้างคนเท่ากันเมือนกันนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องไอแบบุมี่ยังแปลกหรอกอยู่ดีไม่แห้งพี่น้องโชคานแล้วพี่น้องเด้ออยู่ดีม่แห้งไม่จะขู่ทุกคนรำรวยนำกันเนาะไ <c oughs> ก่กไก่ <c oughs> ร่ยงกายดูไขมันเนี่ะพี่น้องให้นอนดับพันดีนะอยู่ดีมีแหงเมื่อจะผูดซุยคนเด้อเอพซีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อตลอดไปไปาใช้ก็ดิส้นซาดได้ส้นเผาใดให้ม enfin ีความให้ระวังระวังทุกเรื่องทุกประการนั่นแหละมันมีทุกสิ่งทุกอย่างคู่มือนี่มีความระวังระวังบ่อยากกินเหล้าเมายาคับรถขับรางอย่าไปเฮ็ดพ่อแม่พี่น้องให้อยู่ตามกฎหมายกฎระเบียบบ้านเมืองของเพิ่นอ๋อโอเคพ่อแม่พี่น้อง ประเทศได้ก็คือกันอบอสนอะพอดมาอายุดีเมียพี่ดน่อโศกมันสบายดี